เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกมมือถือ One Punch Man The Strongest นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำตัวละครที่สายฟรีควรจะเลือกปั้นนะครับผมเพราะตัวละครในคลิปนี้ที่ผมจะนำมาแนะนำเนี่ยจะเป็นตัวละครที่สายฟรีเนี่ยก็สามารถหามาเล่นได้นะครับถ้าคุณโชคดีนะคือผมจะแนะนำตั้งแต่ rate SSR นะครับไปยัน rate R เลยว่ามีตัวละครไหนที่ถ้าเราได้มาเราสามารถปั้นได้ตั้งแต่ในช่วงต้นเกมและก็สามารถใช้ได้ยาวๆไปยังช่วง late game เลยนะครับก็ตัวละครที่ผมจะนำมาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัวละครจากประสบการณ์ที่ผมได้ลองไปเล่นเซิร์ฟ beta แล้วก็เซิร์ฟนอกนะครับแล้วก็เห็นคนใช้กันเยอะนะแล้วก็จะเป็นตัวละครที่ผมมองว่ามันเก่งมากๆแต่ในคลิปนี้ผมจะแนะนำแค่เฉพาะใน patch แรกของเกมนะครับคือตัวละครที่เราสามารถหาได้ใน patch แรกจะไม่รวมตัวละครที่เข้ามาในอนาคตนะถ้ามีตัวละครในอนาคตเข้ามาแล้วผมมีเวลาเนี่ยอาจจะมาทำอัปเดตเกี่ยวกับ skill ของมันให้ดูก็ได้นะครับถ้ามีเวลานะก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ rate SSR ที่ผมมองว่าถ้าใครเป็นสายฟรีแล้วผมอยากให้รีหาเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 5 ตัวนะครับที่ผมอยากจะแนะนำใน rate SSR เริ่มกันที่ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างทัตสึมากิสำหรับตัวละครตัวนี้ก็คงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมากนะครับผมเป็นตัวละครที่อยู่ในสายพลังนะครับเป็นสายที่ค่อนข้างมีน้อยนะในเกมนี้แล้วก็เป็นตัวละครที่มี skill ultimate ที่รุนแรงมากๆถ้าใครได้มาจะช่วยคุณสามารถผ่านด่านลง PVE ได้ง่ายๆเลยนะครับและไม่ได้เก่งเฉพาะแค่ PVE นะใน PVP ก็ค่อนข้างเด่นพอสมควรนะครับด้วยความที่ skill ของเขามันแรงแล้วก็โดนทั้ง map นั่นเองนะต่อกันที่ตัวต่อไปใน rate SSR ที่ผมจะแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะขอแนะนำแบบรวดเร็วนิดหนึ่งแล้วกันพอดีว่ามีหลายตัวละครที่ต้องแนะนำนะครับอาจจะอธิบายรายละเอียด skill ไม่ได้ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะอธิบายจุดเด่นของ skill ที่มันทำได้ดีนะครับในแต่ละตัวแล้วกันก็ตัวต่อไปก็คือตัวละครอย่าง Atomic Samurai นะครับสำหรับเจ้าตัวละครอย่าง Atomic Samurai เนี่ยก็จะมีจุดเด่นแบบเดียวกันกับซัตสึมากินะตรงที่ skill ultimate ของเขานะครับจะโดนทั้ง map แล้วก็รุนแรงมากด้วยและ skill passive ของเขาก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับตรงที่ถ้าในทีมเราเนี่ยมีฮีโร่สายเดียวกับ Atomic นะครับหรือว่าสายอาวุธหรือว่าสายสีเหลืองเนี่ยแล้วหลังจากที่ฮีโร่สายเดียวกันกับ Atomic ทำการโจมตีศัตรูเสร็จแล้วเนี่ย Atomic ก็จะวิ่งไปโจมตีต่อทันทีนะครับก็ถือว่าจะช่วยเราเนี่ยสามารถทำ damage ในแต่ละ turn ได้มากขึ้น 1 ครั้ง 2 ครั้งก็อยู่ที่ทีมที่เราจัดนะครับผมว่ามีสายเดียวกันกับ Atomic มากน้อยแค่ไหนนะครับตัวละครตัวต่อไปใน rate SSR นะครับที่ผมมองว่าเก่งไม่แพ้ทัตสึมากิแล้วก็ Atomic Samurai เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างอาชูราคาบุโตะนะครับสำหรับตัวละครอย่างอาชูราคาบุโตะเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่จะเก่งทางด้าน PVP มากที่สุดใน patch นี้แล้วนะผมว่าถึงแม้ว่าในเรื่อง PVE เนี่ยอาจจะเก่งไม่สู้ทัตสึมากิแล้วก็ Atomic นะครับแต่ใน PVP patch นี้ผมว่าตัวละครตัวนี้ค่อนข้างเก่งคือถ้ามีในทีมคุณก็สบายใจได้เลยนะครับสำหรับ skill ของเจ้าอาชูราคาบุโตะเนี่ย skill ultimate จะเป็น skill ที่โจมตีเป้าหมายเดียวนะครับแต่การโจมตีเป้าหมายเดียวของเขาในแต่ละครั้งเนี่ยจะทำได้รุนแรงมากๆและ skill ที่เด่นมากๆของเขาใน PVP เนี่ยก็จะเป็น skill passive ที่ ถ้าเราทีมเราได้รับ damage นะครับหรือว่าตัวเขาเนี่ยได้รับ damage เขาจะทำการสะท้อน damage กลับไปยังฝั่งตรงข้ามนะก็คือถ้าใน late game ถ้าคุณเล่นไปสักพักแล้วลง PVP เจอทีมฝั่งตรงข้ามมีอาชูราคาบุโตะเนี่ยผมแนะนำให้เลี่ยงดีกว่านะครับว่าถ้าคุณทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามแรงมากเท่าไหร่เนี่ย skill ก็จะย้อนกลับมาตีคุณนะครับผม คือถ้าเราไปโจมตีเขาเพราะว่าใน PVP เนี่ยเราไม่สามารถเลือกล็อกโจมตีได้อยู่แล้วนะครับเพราะมันจะทำการโจมตีอัตโนมัติและการที่ bot เล่นเนี่ยมันก็ไม่ได้เลือก skill แบบฉลาดแบบที่เราเลือกลงใส่ฮีโร่แต่ละตัวนะมันจะโจมตีแบบมั่วๆไปนะครับแล้วก็จะมีโอกาสโดนเจ้าอาชูราคาบุโตะอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ damage ที่โดนทีมเขาเนี่ยก็จะสะท้อนมาใส่ทีมเรานะครับยิ่ง late game เนี่ยสะท้อนทีก็มีตายได้เลยนะครับตัวต่อจากอาชูราคาบุโตะนะครับผมก็จะขอแนะนำเป็นเจ้าตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กแล้วกันสำหรับเจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องนะเพราะว่าตัวมันเนี่ยจะมี skill leader หรือว่า skill call ครับที่เราสามารถตั้งเป็น skill หลักได้คือ skill หลักที่เด่นๆของจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็จะเป็น skill ที่ถ้าเรานะครับผมหรือว่าทีมเราเนี่ยสามารถทำ skill ติด critical ได้นะครับก็จะได้หลอดท่าไม้ตายมา2หลอดเลยนะครับผมคือถ้าเรามีจักรพรรดิเด็กเป็น leader นะครับแล้วก็ในทีมเราเนี่ยมีตัวละครที่โจมตีแบบเป็นหมู่เยอะๆเนี่ยแล้วมันติด cri นะครับจะทำให้เราสามารถใช้ skill ultimate ได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะทับซ้อนสูงสุด4ครั้งเผลอๆบาง turn เนี่ยเราจะสามารถใช้ skill ultimate ของทีมเราได้ประมาณ5ตัวได้เลยนะครับคือถ้าเรามี skill ultimate ที่เยอะเนี่ยเราก็จะสามารถเคลียร์ creep ใน PVPE นะครับผมได้ไวนะจะพูดเป็น PVE ได้ไงเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะครับและ skill ของเขาเนี่ยก็ถือว่ารุนแรงด้วยเพราะโจมตีแล้วจะทำให้ศัตรูติดสถานะด้วยนะครับแล้วก็จะโจมตีแบบเป็นแนวตั้งด้วยตัวต่อไปใน rate SSR นะครับที่ผมก็มองว่าเก่งมากๆเลยนะก็คือเจ้าตัวละครอย่าง Super Dark Child นะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครในสายต่อสู้เหมือนอาชูราคาบุโตะนะครับใน PVE อาจจะไม่เด่นเหมือนคาบุโตะนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่เด่นเท่าพวกทัตสึมากินะครับผมแต่เจ้าตัวนี้จะเด่นในทางด้าน PVP นะครับเพราะตัวมันเนี่ยจะมี skill passive รู้สึกว่าจะเป็นการลด skill ulti ของฝั่งตรงข้ามที่โจมตีใส่ฮีโร่ในแถวเดียวกันกับเขาครับ 50% และถ้าเขาโดนโจมตีเขาก็จะฟื้นฟู HP กลับมาด้วยก็จะถือว่าเป็นตัวละคร PVP ที่ค่อนข้างยืนแนวหน้าได้ถึงนะครับแล้วก็ยืนได้นานยิ่งถ้าเราใส่เซตอุปกรณ์พวกฟื้นฟู HP เนี่ยเขาจะอยู่ได้นานมากๆเลยนะและ skill ultimate ของเขาก็ถือว่ารุนแรงใช้ได้นะครับในการโจมตีเป้าหมายแบบเป้าหมายเดียวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในตัวละคร rate SSR 5 ตัวที่ผมมองว่าใน patch แรกของเกมเนี่ยมันค่อนข้างโกงที่สุดแล้วนะครับถ้าใครรีหามาได้ในช่วงต้นเกมคุณก็จะสามารถปั้นไปได้ยาวๆเลยนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างเก่งส่วนตัวละครตัวอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับใน rate SSR ก็จะมีตัวละครที่เก่งเหมือนกันอย่างราชาทะเลลึกนี่ก็เก่งและก็ดีนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่จะอารมณ์คล้ายๆซูเปอร์ดาร์กชายตัวนี้เลยนะครับคือมันจะมี การรีเลือดแล้วก็การสร้างเกราะนะครับและตัวมันก็ค่อนข้างยืนได้ถึกแล้วก็จะมี skill ulti ที่รุนแรง และที่สำคัญนะครับตัวนี้มันมี skill หลักหรือว่ามี skill call ให้เหล่าวายร้ายด้วยนะครับหรือว่าฝั่งตัวร้ายนะเพราะเกมนี้มันจะมีหลายโหมดที่จะให้เราเล่นเป็นฝั่งฮีโร่รวมทีมฮีโร่นะครับหรือว่าฝั่งรวมทีมตัวร้ายถ้าเราได้ตัวนี้มา มันก็จะมี lead ให้ฝั่งตัวร้ายนะครับส่วนตัวใน rate SSR ที่ถ้าใครได้มาในช่วงต้นเกมแล้วผมแนะนำว่าให้คุณรีทิ้งนะครับผมในช่วง rate การันตี 50 รอบนะนั่นคือตัวละครอย่างเจ้าภูริ ไอตัวนี้นะครับผมตัวนักโทษตัวเนี้ยคือถ้าคุณได้มาผมแนะนำว่าให้รีทิ้งนะครับเพราะผมมองว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเก่งสักด้านเลยนะครับคือไม่ว่าจะเป็น PVP หรือว่า PVE เนี่ยผมมองว่ามีตัวละคร SR นะครับ rate SR บางตัวที่เก่งกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าได้มาหลัง rate การันตี 5 รอบเนี่ยก็สามารถปั้นคู่กับ 5 ตัวที่ผมแนะนำมาได้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครใน rate SR กันบ้างนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยถ้าใครเป็นสายฟรีผมก็อยากแนะนำว่าให้ปั้นตัวละครใน rate SR นะครับคือถ้าคุณได้มาสักตัวที่ผมแนะนำในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปปั้นได้ยาวๆเลยนะครับผมเพราะผมมองว่าตัวละคร rate SR เนี่ยมันปั้นได้ง่ายกว่า rate SSR นะครับแล้วก็ในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะปั้นได้ไวนะครับเพราะว่าของมันจะใช้น้อยกว่าตัวละคร rate SSR แล้วก็จะหาง่ายกว่าตัวละคร rate SSR นะครับแล้วก็เป็นตัวละครแต่ละตัวที่ผมแนะนำเนี่ยมันก็เก่งไม่แพ้พวก rate SSR เลยนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับอย่างตัวละครอย่าง Golden Ball นะครับสำหรับ Golden Ball เนี่ยผมมองว่ามันเก่งน้องๆ SSR เลยนะคือถ้าใครได้มาเนี่ยแนะนำว่าให้ยัดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีปั้นตัวนี้ไปเลยนะครับอัพได้สัก4ดาวเนี่ยมันก็จะแรงมหาแรงแล้วนะครับผมคือจะแรงกว่าพวกตัวละคร rate SSR ที่มี 2 ดาวนะครับคือถ้ามันขึ้น 4 ดาวนะ skill ของเขานะครับที่เด่นๆเนี่ยก็จะเป็น skill ultimate ที่ถ้าเราใช้ skill ultimate มันจะโจมตีโดนทั้ง map นะครับผมแล้วก็แรงด้วยนะ จะมีโอกาสติดหลังจากที่เราใช้ skill ultimate เนี่ยจะมี damage เพิ่มเติม หลังจาก skill เราเสร็จไปแล้วด้วยนะครับก็ถือว่ารุนแรงพอสมควร เจ้าตัวตัวนี้ผมก็มองว่าน้องๆ SSR เลยนะครับตัวต่อไปใน rate SR ที่ผมอยากจะแนะนำเหมือนกันนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่างหน้ากากหวานนะตัวนี้เราก็จะได้ฟรีนะครับถ้าเราทำกิจกรรมนะมันจะมีกิจกรรมแจกเจ้าตัวละครตัวนี้อยู่สำหรับเจ้าตัวละครหน้ากากหวานเนี่ยเป็นตัวละครสายต่อสู้นะครับที่จะมี skill lead ด้วย แต่ skill lead อะไรเนี่ยก็ไม่สำคัญนะครับเพราะว่าเจ้าหน้ากากหวานที่ผมมองว่ามันเด่นเนี่ยจะเป็นเรื่อง skill ultimate นะครับ skill ultimate ของเจ้าหน้ากากหวานเนี่ยผมมองว่ามันสามารถทำ damage กับบอสได้รุนแรงที่สุดในเกมตอนนี้นะเผลอๆจะรุนแรงกว่า SSR บางตัวด้วยนะครับก็จะแรงกว่าเจ้าไอปุริอะนักโทษอะคือถ้าคุณมีตัวนี้กับเจ้านักโทษผมก็แนะนำว่าให้ปั้นเจ้าหน้ากากหวานดีกว่านะครับผมเพราะว่า skill ultimate ของมันเนี่ยจะแรงกว่าเจ้าปุริปุริตัวนั้นนะครับตัวต่อไปใน rate SR นะครับที่ผมอยากจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างดรจีนัสนะครับสำหรับเจ้าดรจีนัสเนี่ยก็จะเป็นตัวละครของทางฝั่ง วายร้ายนะครับหรือว่าพวกนักโทษนะคือเจ้าจีนัสก็จะมี skill lead ที่ผมมองว่าโอเคนะ skill lead ของเขาเนี่ยเมื่อเวลาที่ทีมเรานะครับฮีโร่แนวหน้าทีมเราเนี่ยตายไปเขาจะทำการ summon ตัวละครร่างโคลนของเขาเนี่ยมายืนแทนนะก็ถือว่าช่วยรับ damage ให้ได้ในแต่ละ turn เลยนะครับไปตัวหนึ่งนะและนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีพวก skill ในการ heal ด้วยนะก็คือเป็นตัวละครที่เป็น lead ได้นะครับแล้วก็เป็นเหมือน sup ในทีมนั่นแหละตัวต่อไปใน rate SR นะครับผมก็จะขอยกให้บีดคิงแล้วกันสำหรับเจ้าบีดคิงเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ดีนะเป็นตัวละครทางฝั่งของเต้าวายร้ายนะครับหรือว่าปีศาจนะสำหรับบีดคิงเนี่ย skill เด่นๆของมันก็จะเป็น skill passive นะครับก็คือ passive ของเจ้าบีดคิงเนี่ยหลังจากที่ฮีโร่ฝั่งเรานะครับผมทำการโจมตีฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ยเจ้าบีดคิงหลังจากที่มันอัพ2ดาวแล้วคือฝั่งเราโจมตีตัวไหนหลังจากโจมตีเสร็จเจ้าบีดคิงก็จะไปโจมตีซ้ำนะครับคือไอ้เจ้า skill ของบีดคิงเนี่ยมันจะดีกว่าตอมิกอยู่ตรงที่มันจะไม่จำเป็นต้องสายตรงกันนะครับขอแค่ทีมเราโจมตีสร้าง damage มันก็จะวิ่งไปโจมตีซ้ำนะครับตัวต่อไปนะครับก็อยู่ข้างๆกันเลยนะอย่างกอริลล่าไซบอร์กนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมี skill เด่นๆตรงที่มันจะช่วยลด damage ประมาณนั้นนะครับแต่เจ้าตัวนี้ผมก็ยังไม่มองว่ามันดีที่สุดนะครับคือถ้ามีตัวที่ผมแนะนำมาก่อนหน้านี้ก็สามารถปั้นตัวก่อนหน้านี้ได้นะครับอย่างเจ้าพวกหน้ากากหวานหรือว่าบีดคิงปั้น2ตัวนี้ไปจะดีกว่าเจ้าตัวนี้นะคือมันก็ดีแหละแต่ผมยังมองว่าดีไม่สุดนะครับตัวต่อไปใน rate SR ที่ผมอยากจะแนะนำให้ปั้นนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างหัวสาหร่ายตัวนี้นะครับผมก็จะจุดเด่นก็จะอยู่ที่เจ้าตัวนี้นะครับเป็นสายพลังงานแล้วก็อยู่ฝั่งของปีศาจนะครับซึ่งปีศาจพลังงานที่มี skill โจมตีทั้งทีมเนี่ยหาได้ยากมากๆเลยนะครับถ้าไม่ใช่ rate SSR เพราะงั้นผมก็จะแนะนำว่าถ้าใครมีเจ้าตัวนี้ก็แนะนำให้ปั้นไปแล้วกันนะครับในช่วงต้นเกมก็ช่วยเคลียร์ด่านได้ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ในการลงฮีโร่ X ปีศาจก็จะถือว่าช่วยได้เยอะพอสมควรตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างราชาน่านฟ้านะครับสำหรับราชาน่านฟ้าเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่จะอยู่ในทางฝั่งของปีศาจเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี skill ที่โจมตีเป็นวงกว้างครับคือจะไม่โจมตีทั้งทีมเหมือนเจ้าตัวละครสาลายตัวนี้นะแต่มันก็ถือว่าโจมตีเป็นหมู่อยู่แหละครับผมแล้วก็อยู่ในสายพลังงานของทางฝั่งปีศาจด้วยซึ่งมันหาได้ยากนะครับก็แนะนำให้ปั้นไว้ในช่วงต้นเกมก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับแต่ในอนาคตถ้าเรามีตัวละครตัวอื่นๆมาแทนก็แนะนำว่าให้ปั้นตัวอื่นดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวละครอย่างราชาน่านฟ้า ตัวสุดท้ายใน rate SR นะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างเจ้าเจนอสนะครับที่อย่างไงเราก็ต้องได้กันทุกคนอยู่แล้วนะคือตัวละครตัวนี้ก็ดีนะครับเป็นตัวละครที่ถ้าเรายังไม่มีตัวละคร lead อย่างเจ้าหน้ากากหวานหรือว่า lead อย่างเจ้าจักรพรรดิเด็กมาแทนเนี่ยก็ปั้นไปได้นะครับเพราะว่าในช่วงแรกของเกมรู้สึกว่ามันจะมีกิจกรรมถ้าเราปั้นเจ้าเจนอสถึงดาวที่กำหนดเนี่ยก็จะมีการแจกของรางวัลเรากลับมาด้วยนะครับก็แนะนำว่าให้ปั้นไปเรื่อยๆเลยนะครับถ้าเรามีตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กมาแทนเนี่ยก็คอยคืนค่าแล้วก็เอาของไปอัพจักรพรรดิเด็กก็ได้นะครับผมเพราะว่า lead อย่างเจ้าเจนอสก็ถือว่าเป็น lead ที่ดีนะเพิ่มพลังโจมตีให้ ทั้งทีมนะครับและตัวสุดท้ายในคลิปนี้ที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่าง Mumen Rider นะครับเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เป็น sup เต็มตัวเลยมากกว่านะครับว่าเจ้า Mumen Rider เนี่ยเวลาเรากด skill ulti ของเขานะครับจะเป็นการ buff พลังโจมตีนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มหลอด ulti ให้ทีมเราด้วย2หลอดนะครับจะทำให้ตัวละครที่ได้ buff เนี่ยมันจะโจมตีแรงขึ้นนะครับส่วนใหญ่ถ้าเขาจะปั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเอาไป buff ให้พวกตัวละครที่มันโจมตีแบบเป็นหมู่หรือว่าโจมตีทั้งทีมอย่างเจ้า Golden Ball ทัตสึมากิอะตอมิกซามูไรอะไรพวกนี้นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับส่วนถ้าในคลิปนี้เนี่ยผมลืมแนะนำตัวละครตัวไหนไปใครที่เข้ามาดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำต่อได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผมอาจจะตกหล่นตัวไหนไปนะครับก็เป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ